มป์อีซูซุคนล่าสุดมาลัยทองศักดิ์เทวัน ขวามือแซมสันอีสานหมายเลขสองฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ นี่คือฟ้าสีทองนะครับแซมสันอีสานหมายเลขสอง จาก ห้วยแถลงโคราชแล้วก็คนนี้จากวัฒนานครครับจังหวัดสระแก้วนะครับมาลัยทองศักดิ์เทวันแชมป์อีซูซุคนล่าสุดครับ ไฟอีซูซุนั้นเขาได้รถหนึ่งคันทองแปดสิบบาทเสียเนาครับผู้จัดศึกคราวนี้ ยกที่หนึ่งและสองรวมกันกางเกงแดงครับแชมป์อีซูซุคนล่าสุด กางเกงน้ำเงินเข้มมันฟ้าสีทองครับ จับตาดูให้ดีครับว่าคนนี้หลายคนบอกว่าจะเป็นแซมสันอีสานหมายเลขสองครับ ดุทรหดอดทนแล้วก็บู๊จริงๆขึ้นมานะผู้ชมให้ทางซ้ายมือครับกางเกงน้ำเงินเข้มได้เปรียบนะครับเป็นสิบเก้าเรือเสมอฟ้าสีทอง อายุอานามไล่กันนะครับ ฟ้าสีทองปีนี้ยี่สิบครับมาลัยทองนั้นยี่สิบเอ็ด ขยับขยับเข้าไป ถีบสักทีหนึ่ง ขยับช้าๆครับโดนซ้ายอืมเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่เทวันขวัญพนาครับลูกพี่ของมาลัยทองศักดิ์เทวัน อย่างเขายกที่สองแล้วปล้ำแทง อืม มวยคู่นี้นี่หัวใจนะไม่ต้องพูดถึงกับเกินร้อยทั้งคู่แม่ขยับจะ ขยับจะเข่าเป็นต่อยแทง ยกที่สองครับ ขยับเข้าไปหาช้าๆครับยังไม่เร่งร้อน ขยับมาขยับล่างจะออกบน แทงคืนแข้งโอ้ยเตะซ้ายนี่แรงมากครับ แข้งซ้ายของมาลัยทองนี่ไม่จำเป็นอย่าไปรับ มาขยับจะเตะเป็นต่อยจิ้มจิ้มมาดูครับ ซอยหมัดแล้วก็เตะ ฟ้าสีทองก็ยังไม่ถึงกับวิ่งเข้าชนนะครับ เดินช้าๆยะเนิบเนิบไปก่อนยกต้นๆ เขี่ยข้างล่างทีหนึ่ง หมดยกที่สอง ฟ้าสีทองนี่ชกทีไรเนี่ยตัวเล็กกว่าประจำครับเพราะว่าตัวเท่ากันเนี่ยไม่อยากไม่มีใครอยากชกกับแกด้วยครับพอบู๊เหลือเกิน ใครชกกับฟ้าสีทองนี่มักจะอ้วมอรไทยไปทุกทีไป คุณบุญเรืองสิทธิแก้วครับ ลูกพี่ของฟ้าสีทอง หมดยกที่สองก็ กลับมานะครับเป็นเสมอมาลัยทอง เพราะว่าผู้ชมชักจะเชื่อราศีของมวยแชมป์อีซูซุครับ ใครเป็นแชมป์มวยรอบรายการนี้มักจะได้ดีทุกคนไปครับอย่างหลักหินคนหนึ่งแหมพอได้แชมป์นี่กลายเป็นของดีไปแล้วเดี๋ยวนี้ ปล้ำแล้วครับฟ้าสีทองเดินแล้วครับ ดูซิว่านี่คือแซมสันอีสานคนที่สอง ปล้ำปล้ำหมุนแทง แทง หน้าตาเด็กๆครับแหมแต่บูเหลือใจนะครับ ขยำแล้วครับทั้งปล้ำทั้งขยำแหนบ แหนบ อืมเด้งด้วยครับนี่คุณนิตยาครับภรรยาของคุณเทวันลูกพี่กางเกงสีแดง แทงแล้ว เทวะอ่าไม่เทวันเทวันลูกพี่ครับฟ้าสีทองโอ้จิ้มมาแล้วครับ เดินฟ้าสีทองดูครับชนตลอดเวลาเครื่องร้อนอืดูครับเวลาเครื่องร้อนแล้วนี่แหละครับฟ้าสีทอง ดูครับเดินตลอดหน้าตาเด็กจริงๆครับแหมแต่บู๊เหลือเกินครับ ดูครับอือใครชกกับฟ้าสีทองนี่ฟิตมาน้อยนี่รับรองว่าเป็นลมแน่นอนครับหายใจไม่ทันดูครับ มีหมุนมีกระชากมีห่มมีกระตกเขย่าด้วยครับอือหือดูครับล็อกคอเขย่าตัวอือหือดูครับ เหนื่อยหน่อยครับชกกับฟ้าสีทองดูครับอือหือมวยค่ายนี้นี่ค่ายเดียวกับเป๊ปซี่ปิยพันธ์แล้วครับ อือหือดูครับมีเหวี่ยงมีหมุนอือหือสารพัด ชกกับฟ้าสีทองนี่อือหือ รับรองครับฟิตน้อยนี่หายใจไม่ทันแน่นอน จิ้มหมัดอือหือต่อยทั้งไหล่เลยครับ วางแข้ง แหมมาลัยทองก็เตรียมตัวมาดีครับหายใจเรื่อยๆครับไม่หอบเลยนะครับดู ไม่มีท่าทางว่าจะเหนื่อยหอบเลยนะครับช้าหน่อยแต่ว่าไม่ออกอาการหอบเหนื่อยให้เห็น แหมอย่างว่าครับมวยแชมป์อีซูซุจะมาหอบมาเหนื่อยได้ไงเพิ่งยกสามดูครับ ทะเลาะไม่เลิกจริงๆโอ้โหดู ดูครับยันแทงก็ยังได้กรรมการบอกอย่าเกาะเชือกจิ้มหมัดดูครับใส่ทุกอย่าง แม่ สมราคาแซมสันอีสานหมายเลขสองจริงๆครับดูครับ โกงพยายามโกงหมุนแทง ดูครับมีมีเรียกว่ามีทั้งขยี้มีทั้งกระโดดมีทั้งเขย่าดูครับแกมีทุกอย่างเลยครับดูครับกระตุกหลังแล้วแทงด้วยครับ โอ้ยกนี้นี่เหนื่อยเลยครับ ดูครับ ทะเลาะไปเรื่อยเลยครับชวนทะเลาะตลอดแล้วทะเลาะไม่เลิกด้วยโอ้โหดูยิงหมัด อือหือทีบ แทง โอ้ยตาข้างขวาของฟ้าสีทองก็ไม่ค่อยดีครับตาปูดนะครับใต้ตา สงสัยโดนหมัดครับหมดยกพอดี ดูครับพยายามตั้งกำแพงหน้าดูแกกระตุกถอยหลังนี่ครับโกงหลังแล้วก็แทงครับ คุณสู้อุตส่าห์ตั้งกำแพงหน้าแล้วนะครับแกอุตส่าห์สะบัด แข้งเข่าไปข้างหลังแล้วค่อยปักไปข้างหน้า วางแข้ง ดูครับ แทงอือหือ โอ้โห เอาละครับเทวันขวัญพนาครับนี่อดีตนักร้องลูกทุ่ง บอกคำแทงคำแทงแล้วก็เตะด้วย คุณเรืองสิทธิแก้วครับ บอกว่าแจ๋วแล้วดีแล้วครับแหมเพราะทำดีจริงๆครับฟ้าสีทองเมืองชัยภูมิ ยกที่สี่ครับ กางเกงน้ำเงินดำได้เปรียบนะครับสามสองเทวันขวัญพนานี่อดีตนักร้องลูกทุ่งนะครับวันนี้มาเลยว่านักร้องหันมาดีเอาทางเป็นหัวหน้าคณะมวยแล้ว ล็อก สั่งให้ค้ำแทงครับค้ำแทงแล้วค้ำเตะได้ไหม ดูสิครับ ฟ้าสีทองใน แกคลึงแกเค้นแก กล้ำเหลือเกินแล้วครับ ดูครับเหน็บ พยายามจะล็อกใต้ปีก เอาครับกรรมการแยกออกมา กรรมการอุดมดีกระจ่างนี่อายุนี่เพิ่งจะสามสิบ นิดๆเองนะครับแต่ว่ามา ไปไกลแล้วแยกออกมา เรียกว่าท่าทางเป็นคนเจ้าทรัพย์แล้วครับดูตามโง่เฮง เดิน วางแข้งวางโอ้ยแข้งซ้ายอย่าไปรับ อืมกรรมการบอกอย่าไปเกาะเชือกติดเชือกจิ้มท้อง ต่อยท้องง่ายๆวางแข้งคืนแข้ง เอาละครับระวังแข้งซ้ายทีบเอาละครับไม่ให้ปล้ำแล้วครับ ไม่ให้ปล้ำแล้ววางแข้ง ฟ้าสีทองพยายามจะปล้ำ มาลัยทองไม่ให้ปล้ำครับ เนบ แทงคืนแทงคืนกับการโยกเชือกอย่าจับเชือก แทง อือหือมวยคนนี้นี่ เรี่ยวแรงนี่ต้องใช้กันเยอะจริงๆครับดูครับ ล่ำกันแบบดุดันจริงๆแม่มาลัยทองนี่แกโดนโยกโดนคลึงแกเฉยๆแกไม่ออกอาการนะครับ ไม่มีการอ่อนเปลี้ยเพลียแรงให้เห็นเลยครับ ถูกฉุดกระชากลากถูก็ไปตามเข้าบ้างแต่ว่ามีขืนมีเกรงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแหมโลไปทางไหนก็ไปทางนั้นตามไปหมด เดินอีกแล้วครับดูครับแม่สมราคาสมชื่อสมศักดิ์ศรีแซมสั้นอีสานหมายเลขสองจริงๆนี่ครับว่ากันว่าจะเป็นเพชรน้ำเอกของศึกเพชรยินดีเลยครับ เดินชน เดินอีกแล้วครับ แต่ว่าจับลำบากหน่อยครับวันนี้ฟ้าสีทองพยายามจะเดินจับตีมกันแต่จับลำบากดูครับเจอแข้งซ้ายแข้งซ้ายอีกแล้ว แข้งซ้ายอีกแล้วต้องระวังครับอย่าไปรับแข้งซ้ายของมาลัยทองเข้านะครับ ว่าแข้งซ้ายแกแรงมาดูครับยันจับแขนเกรงแขนไว้นะครับไม่ยอมให้เกี่ยวคอวางแข้งดันดันแล้วเตะโอ้ยต้องระวังนะครับลูกดันแล้วเตะนี่ทีบไม่เข้าใกล้ด้วยครับ ดันเอาไว้ครับดันเอาไว้ วางแข้งไม่โดนแต่ว่าเรียกว่าเตะกราดคู่เอาไว้ แม่ยกนี้จับไม่ติดครับเอาละครับวางแข้ง ดูท่าทางฟ้าสีทองอ่อนแรงเหมือนกันนะครับเพราะว่ายกสามนั้นใช้แรงเยอะมากครับปล้ำแรงมาก ยันเอาไว้ครับ แม่ฟ้าสีทองแทบจะหมดแรงครับหมดยกพอดี โอ้โหปลายยกนี่เจอลูกดันนะครับใช้แขนดันแล้วก็เตะซ้ายดันแล้วเตะซ้าย และที่สำคัญครับตอนเข้ากอดแกไม่ให้เข้ากอดด้วยนะครับดูครับดันแขนไว้นะครับมือขวาจับแขนซ้ายของฟ้าสีทองครับไม่ให้ขึ้นคอครับ จับคอไม่ได้ก็ตีเข่าไม่ได้สิครับแบบนี้ คุณบุญเรืองครับสอนฟ้าสีทองบอกกอดแล้วคางกดหน้าอกเขาแน่นๆแล้วปล้ำตีฟัดตีเอาครับสองสามีภรรยาครับมาสอนครับเทวันและคุณนิตยาดอนจมูกบานมาเสริมพิเศษด้วย หมดยกที่สี่ครับน้ำเงินยังเป็นต่อครับสิบเก้าแหมชิงดำแน่นอนครับมวยคู่นี้ ยกสุดท้ายครับ ช่วงปลายยกสี่นั้น ฟ้าสีทองปล้ำไม่ได้ครับโดนดันแล้วเตะซ้ายดันแล้วเตะซ้ายนี่แหมออกอาการหมดแรงเหมือนกัน พยายามปล้ำเหน็บ เหน็บไม่เข้าครับ หมุน ไม่เข้าแทงไม่เข้าครับไม่ได้อะไร ยังไม่ได้อะไร กรรมการถ้าจะแยกแล้วครับถ้าหากว่าทำอะไรกันไม่ได้ดูครับกรรมการดู แยกครับเอาสะโพกเข้าอัดก้นกบแล้วก็แยกออกมา มวยชิงดำครับ เดินเข้าไปดันวางแข้ง ดันครับแม่ใช้สองแขนว่าวางแข้งอย่างนี้ครับโอ้โหแทงดอกนี้เต็มเต็มครับ โอ้โห จับปล้ำไม่ได้โดนแข้งอีกดันไว้เคลียร์อีกครับเอาละครับกรรมการบอกว่าอย่าเกาะเชือกวางแข้งเต็มเต็ม ดูครับกดแขนเกร็งแขนไม่ให้เลื้อยขึ้นคอหมุนแทงเข่าทีหนึ่ง เอาละครับมาลัยทองวางแข้งอีกแล้ว ตั้งหลักแน่นเลยครับดันเอาไว้ยกบาง ไม่ให้เข้าปล้ำทีอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับยิงหมัดข้างบน ดันดันแทง ขยับล่อหลอกเอาละครับ มาลัยทองวางแข้งปลายเท้าหน่อย ขยับขยับ เตะไม่ถึงครับ มาลัยทองคุมนะครับวางแข้งปลายเท้าทีหนึ่งใช้โครง ไถหน้าโอ้ยไปเลยครับลูกชายต่างหาก แหมมวยชิงดำไปล้มโอ้ยโดนแข้งโดนแล้ว เสียรูปเลยครับเตะแล้วผลักอีกทีหนึ่ง แม่โชว์ลูกต่อเนื่องครับพอล้มขึ้นมาแล้ว โอ้โหพอล้มแล้วขึ้นมาในโชว์ลูกต่อเนื่องเลยครับ ยิ้มแล้วครับดอนจมูกบานถีบเอาไว้แม่ ฟ้าสีทองรู้ว่าแพ้เลยครับพยายามจะเดินเร็วขึ้นเลยครับ แม่ไปโดนไถนาแล้วก็ลุกขึ้นมาเจอแข้งซ้ายถีบซ้าย คุมเลยครับหมดยกสุดท้าย แม่สามสี่ดอกเองครับไปเลยครับ แม่มวยคุณที่สงสัยต้องมีล้างตาครับ ทางแดงครับมาลัยทอง แม่ยังว่าครับทางฟ้าสีทองนั้นคุมแรงไม่เก่งครับ ไปโหมมากในยกที่สาม สี่ห้าก็เลยหมด นี่ครับเจอลูกดันแล้วเตะนี่นะครับดันแล้วเตะเข้าไม่ถึงจับไม่ได้ โหมมากไปครับยกสามนั้นโหมมากสี่ห้าก็เลยหมด โดนแข้งซ้ายเต็มๆดันด้วยครับโอ้โหดอกนี้สิเจ็บ เจ็บจริงๆครับและที่สำคัญก็คือลูกไถนาเนี่ยนะครับ ลูกนี้ครับไถนานะครับ ล้มเลยครับชิงดำนี่อย่าไป